สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะมาอัปเดตพัฒนาการดอกหลังจากการผสมติดนะฮะ มะยงชิดทูลเกล้านะครับ เพื่อนๆเห็นจากในหน้าจอก็จะเป็นลักษณะ ดอกสีขาวนะฮะแล้วก็มีแดงๆอยู่ตรงปลายนะครับ นะฮะ แดงๆอยู่ตรงปลายนี่คือลักษณะระยะตากุ้งนะครับบางพี่บางคนพี่ๆที่เขาทำสวนเยอะๆเขาก็จะแนะนำกันมา แล้ว การแนะนำดอก รุ่นนี้นะฮะก็เริ่มที่จะ ฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ยากำจัดป้องกันเพลี้ยนะฮะ เพลี้ยเพลี้ยในที่นี้ก็จะเป็นเพลี้ยไฟนะครับซึ่งมาดูดกินน้ำเลี้ยงจาก ผลนะครับ ผมเป็น เกษตรกรที่ทำเรื่องของมะยงชิด มือใหม่นะครับแต่ว่าต้นนี้ผมปลูกไว้สิบกว่าปีแล้วก็ไว้ในสวนของเราไว้ติดสวนนะฮะก็ปลูกไว้กินไว้ถ่ายรูปนะฮะก็ปีนี้เข้ามา ใช้ฮอร์โมนตัวเดียวกับทุเรียนนะฮะก็ สามารถที่จะแบ่งปัน ประสบการณ์ความรู้ลงมาใน YouTube นะฮะเพื่อเผื่อคนที่สนใจ เข้ามาดูทีหลังก็จะได้เข้ามาดูว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ยดอกของผมผสมติดตั้งแต่เดือน อ่าวันที่หนึ่งนะฮะที่ผมทำเริ่มเริ่มถ่ายนะฮะเริ่ม อ่าเหยียด เหยียด ตาดอกนะครับเป็นระยะนี้นะฮะช่วงหนึ่งมกราวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว อ่า พัฒนาการการผสมติด ก็ มีการผสมเกสรติดแล้วเขาก็จะติดลูกยังไง ระยะนี้ที่เพื่อนๆเห็นถ่ายเพื่อนๆดูในวันนี้ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าด้วยความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยเขาจะมีการสลัดอีกรอบหนึ่งในช่วงระยะผลอ่อนนะครับ ด้านหน้าด้านหน้านี้เป็นตากุ้งนะฮะ ก็ มะยงชิดเป็นผลไม้ที่ชะลอความ แก่ได้นะฮะเรื่องของวิตามินที่ อยู่ในตัวเขานะ ผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่มีราคา สูงนะครับเนื่องจากการมีการคัดไซส์คัดเกรดนะฮะเพราะว่าอยู่ในช่วงของ อ่าราคาสองร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ขนาดของผลเขาในแต่ละปีนะครับ ก็วันนี้ ได้โอกาสก็มาถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนนะฮะว่า อ่า มะยงชิดรุ่นนี้จะเป็นยังไงหลังจากนี้ถ้าเราฉีดฮอร์โมน แคลเซียมโบรอนนะฮะแล้วก็พวกอาหารเสริมที่เราพอจะหาได้พอจะมีที่เราเก็บไว้ฉีดทุเรียนนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยฝนตกหนัก นะฮะโดยปกติแล้วเขาจะให้เราฉีดน้ำเพื่อจะล้างช่อนะฮะ เพื่อนๆเห็นช่อที่เกลี้ยงๆนี้ไหมฮะ เกิดจากการที่โดนฝนเมื่อคืนนี้ฮะ ช่อเขาก็จะเกลี้ยงจะเหลือแค่ ดอกที่เป็นตากุ้งด้านหน้าเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ คือฝน จากธรรมชาติเนี่ยก็จะ ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงกว่าๆก็สามารถล้างช่อได้แหละ เราไม่ต้องจัดการอะไรเลยไม่ต้องฉีดไม่ต้องล้าง เพราะด้วยความแรงของน้ำที่เราฉีดอาจจะทำให้เขาหลุดร่วงไปได้นะครับ การฉีดเนี่ยก็คือการทำความสะอาดช่อนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ช่อของเขาก็จะสะอาดนะครับ อันนี้ไม่มีการผสมติด ในช่อดอก อ่ามีมีมีดอกหนึ่งครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ มีดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆที่ปลายเนี่ย ก็คือการผสมเนี่ยเห็นไหม ดอกนี้คือการผสมติดนะครับ ก็ การล้างนี่ก็คือล้างเอากลีบดอกที่เป็นสีน้ำตาล ที่ช่อ กลีบดอกอย่างเงี้ยล้างออกให้หมดนะครับ พอออกไปหมดก็จะเกลี้ยงก็จะเหลือแค่อ่าช่อที่แทงออกมานะครับ การผสมติดก็นี่ฮะ ติดหนึ่งติดหนึ่งผลนะฮะ เพื่อนๆดู ที่เป็นตากุ้งให้เราเห็นด้านหน้าเนี่ย ติดหนึ่งผลก็เพียงพอแล้วนะครับ ในหนึ่งช่อ เรื่องของความสมบูรณ์เขาสามารถ อ่าเลี้ยงตัวเขาได้ในหนึ่งกิ่งนะฮะแต่ว่าถ้าช่อใหญ่จะมี สี่ผลห้าผลเนี่ยก็อาจจะมีการสลัด ร่วงอีกครั้งหนึ่งเหมือนด้านหน้าเนี่ยแน่นอนอาจจะมีการสลัดในอนาคตนะครับ ก็ภาวนาว่า ให้การดูแลหรือการติดช่อดอกในปีนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะว่า เป็นกำลังใจให้กับช่อง ipom Family นะฮะได้ทำคลิป ใหม่ๆนะฮะอัปเดต อ่ามะยงชิดทูลเกล้านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ หวังว่าปีนี้คงจะได้ มีดอกหรือมีคลิปเก็บเก็บไว้ให้ ได้ชมกันนะครับว่าเราทำสวนหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดทุเรียนนะฮะมังคุดด้านหน้านี่ครับมังคุด แล้วก็จำปาดะ ก็มีการ สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในสวนของเรานะครับ ก็เป็นแนวๆของผมนะฮะกึ่งๆปลอดสารเคมีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง ipom Family ด้วยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนที่มีประสบการณ์เรื่องของการปลูก การทำสวนมะยงชิดจะมาแนะนำ ว่าระยะนี้ก็จะฉีดยังไงนะฮะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ปลูกก็อยากจะมีไอเดียในการปลูกการนำมาปลูกติดสวนไว้ไว้ถ่ายรูปก็ยังดีฮะก็ สี่ปีห้าปีก็มีผลให้เราได้กินแล้วที่จังหวัด กระบี่นะครับตรงทางใต้เนี่ยเป็นยากค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ลมเยอะแล้วก็ ฝนตกชุกนะฮะไม่ค่อยมีอากาศ แรงกระทบหนาวสักเท่าไหร่ในแต่ละปีฮะก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ ก็โอเควันนี้ขอทำคลิปสั้นๆเก็บไปแค่นี้นะฮะ ช่อง ipom Family ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ